นิทานเรื่องความซื่อสัตย์ การไม่นอกใจกันจะผลักดันให้ครอบครัวเจริญ นายยอด นอนอยู่ใกล้ๆกับผู้เป็นภรรยา จู่ๆ เฟซบุ๊กก็แจ้งเตือน มีผู้หญิงคนหนึ่งทักมาหานายยอดว่า ช่วยรับแอดแก้วหน่อย นายยอดจึงรับแอดเธอไป พอรับแอดเสร็จ นายยอดก็ทักไปถามเธอว่า เรารู้จักกันหรือเปล่าครับ เธอตอบว่า ฉันได้ยินว่าคุณจะแต่งงานแล้ว แต่ฉันยังคงรักคุณเสมอ และเธอก็คืออดีตคนรักของนายยอดนั่นเอง ในรูปเธอดูสวยงามมาก นายยอดรีบปิดแชท แล้วมองไปที่ภรรยาของเขา เธอกำลังนอนหลับสบาย หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยๆ นายยอดมองไปยังเธอ และคิดว่า เธอกำลังรู้สึกปลอดภัยมากแค่ไหน ที่สามารถนอนหลับได้อย่างสบาย ในบ้านหลังใหม่ของเขา ซึ่งภรรยาของนายยอด อยู่ไกลจากบ้านของพ่อแม่ของเธอมาก ซึ่งผิดจากแต่ก่อน เธอได้ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รอบๆตัวเธอรายล้อมไปด้วยครอบครัวของเธอ ทุกครั้งที่เธอโกรธหรือเศร้า ก็ยังมีแม่ของเธอที่อยู่ตรงนั้น มีตักอุ่นๆคอยรองรับเมื่อยามเธอร้องไห้ พี่น้องของเธอก็มักจะเล่าเรื่องตลกๆ ที่ทำให้เธอได้หัวเราะอยู่บ่อยๆ ยามที่พ่อของเธอกลับมาบ้าน ก็มักจะมีของที่เธอชอบ ติดไม้ติดมือมาฝากเธอทุกครั้ง แสดงว่าเธอเชื่อในตัวเขามาก ความคิดทั้งหมดนี้มันผุดขึ้นในหัวของเขา จากนั้น นายยอดจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา และกดบล็อกเบอร์ผู้หญิงคนนั้นไป เขาหันไปหาภรรยาอีกครั้ง และค่อยๆ ล้มลงนอนข้างๆเธอ เขาเป็นผู้ใหญ่ ไม่ใช่เด็กแล้ว และนายยอดสาบานว่าจะรักและซื่อสัตย์กับผู้เป็นภรรยาของเขาตลอดไป ไม่มีวันนอกใจ ไม่ทำให้ครอบครัวแตกแยก และเขาก็สัญญา ค่ะ นี่คือความซื่อสัตย์ของคนเรานะคะ ถ้ามีความซื่อสัตย์แล้ว การที่ไม่นอกใจกันก็จะทำให้ครอบครัวมีแต่ความอบอุ่น และเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ